โอมชานติ วันนี้วันที่ 10 เดือนสิงหาคมปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ความปรารถนาของลูกทั้งหมดเดี๋ยวนี้กำลังได้รับการเติมเต็ม แล้วท้องของลูกก็กำลังจะเต็ม พ่อได้มาที่จะทำให้ลูกๆดวงญาณนั้น เต็มไปด้วยความพอใจ คำถามของเมรีในวันนี้ลูกไม่ได้แสดงการกราบไหว้บูชาอีกต่อไปแล้ว แล้วลูกนั้นแน่นอนยังจะมาเป็นผู้กราบไหว้บูชาได้อย่างไร คำตอบตราบนานเท่าที่ลูกมีสำนึกร่าง ลูกคือผู้กราบไหว้บูชา ลูกกำลังศึกษาที่จะมาเป็นผู้ที่มีความรู้ เมื่อลูกผ่านการสอบและมาคำอาทิตย์ ลูกก็จะถูกเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความรู้อย่างสมบูรณ์ ต่อมาก็จะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องศึกษาเล่าเรียน สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ลูกจะต้องมาเป็นผู้ที่ได้รับความพอใจอย่างเต็มที่ และมีสติปัญญาที่กว้างและไม่มีขีดจำกัด เพื่อที่สายตาของลูกนั้นจะไม่ถูกดึงไปหาสิ่งอื่นใด ขออย่าได้มีความอยากปรารถนาอยู่ในหัวใจของลูก เพราะทั้งหมดนี้นั้นจะถูกทำลายแล้ว จุดที่สองในขณะที่แสดงเพื่อการเลี้ยงชีพร่างกายของลูก ให้ตลอดความสุขของลูกคงอยู่สูงตลอดเวลา จดจำพ่อและมรดก จงเอาสติปัญญาของลูกออกจากทุกสิ่งที่จำกัด แล้วเก็บมันไว้ในความไม่จำกัดอยู่เสมอ พรของบัพดาสำหรับเรา ขอให้ลูกจงเป็น double light โดยการเพียรพยายามอย่างจริงจัง และก็ข้ามเหตุการณ์ทั้งหลายไปได้ในขณะที่ มีประสบการณ์กับความบันเทิง ลูกบางคนพูดว่าโดยทั่วไปฉันก็สบายดี แต่ก็มีบ่วงพันธะของสันสการนี้ อยู่กับคนอื่นๆ หรืออยู่กับบรรยากาศ ไม่ว่าเหตุผลจะเป็นอย่างไร หรือว่ามันจะเป็นอย่างไร ผู้เพียรพยายามอย่างจริงจังจะข้ามเหตุการณ์ทั้งหลายไปเหมือนกับมันไม่ใช่อะไร ดวงญาณเช่นนั้นจะมีประสบการณ์กับความบันเทิง state หรือสภาพเช่นนั้นเรียกว่าเป็นสภาพที่โบยบิน เป็นสัญลักษณ์ของสภาพโบยบินอยู่อย่างเป็น double light ไม่มีภาระชนิดใดสามารถพาดวงญาณเช่นนั้นไปสู่การผันผวนใดๆได้ คติพจน์ในวันนี้ จงทำทุกๆคุณธรรมและทุกเรื่องของความรู้ให้เป็นสันสการดั้งเดิมของลูก อัจฉะโอมชานติ รู้ให้เป็นสันสการดั้งเดิมของลูก อัจฉะโอมชานติ